เห็นเบิด ถ่ายให้เฮา
ถ่ายรูปซื่อ
ถ่ายวิดีโอถ่ายไว้แล้วนะ
เออ
สูบเก่งนะ ผมก็สูบเก่งนะครับ เมื่อคืนนี่เบิดหลายเมื่อคืนนี่สวัสดีอยู่ตัวเบิดขวด
ยังก็เถอะวะ
เดี๋ยวก็ฟังครับผมครับแบมือมาจุดนี้ครับพี่สองขาเดินเข้าไปไกลนะครับคนต่อไป มาเลยครับ
ฮะ
เข้ามาเลย คนหลายคนเหลือครับนี่นะครับ ผู้ใดก่อนถึงมาก่อนผู้หนึ่งนะผู้ละมือเกิดขึ้นที่ไม่นานตรงๆของครับขอบารมีไปถวายจุดนั้นนะครับฟังขันนอก เขามานั่งต่อแถวกันเลยก็ได้ครับเป็นสองแถวเลยที่เงาลงไปข้างล่างเลยครับ ถวายจุดนั้นเลยครับเดินเข้าไปไกลสองข้างเด้อ
โอ้ โทษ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 โอ้ยไม่เห็นคน
ที่เหลือมานั่งลงนะครับเย็นไปเลยครับขอนะครับ คู่ใหญ่ครับ
ญาติโยมท่านใดนะคะเข้าไปขอพรเปิดทรัพย์ขอพรกับปู่องค์ดำมาแล้วอยากเสริมดวงเปิดทรัพย์กับท่านพระอาจารย์นะคะก็ขอเชิญบูชาเอาขันครู ได้ทางศาลาเปิดทรัพย์นะคะท่านพระอาจารย์ท่านจะขีดเส้นวาสนาเส้นมหามงคลให้บนลายมือเจิมหน้าทางพุทธะพระพุทธมงคล108ให้เป็นสิริมงคลนะคะก็ขอเชิญบูชาเอาขันครูได้เลยนะคะทางศาลาเปิดทรัพย์นะคะ
เป็นหนังกล่องตัวเนี่ย
บอกว่าน้องน้ำ ดอกไม้สีเหลือง
ฝั่งนู้น
ถอดเกลือเอ้ยถอดเกลือไป ถอดเกลือเนี่ย
20
ซอย เอาหายเลยนะ ไปซื้อก่อนนะ เอาหายก่อนเอาก่อน เอาหาย
ดอกไม้ก็พอนะเหมือนนี้ครับ คือจะบอก
สำหรับท่านใดมาดอกไม้สีเหลือง พิธีกับถวายพระโตยอดรวยองค์สีขาวด้านหน้านะครับผม เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วพระโตยอดรวยองค์สีขาวด้านหน้านะครับผม โทษของมันขอให้การเสือนะครับเด้อบูชาถูกปิดทองหลังดอกนะครับ เหรียญเจ้าฟ้ามือพระแข้งนะครับผม โดยผู้ใดที่ บูชาดอกไม้เพิ่มเติมนะครับผ่านนะครับมาด้านหน้าเป็นพระประธานพรนะครับผม พระประทานพรนะครับผมเนาะ พระขอพรอะไรเลยนะครับผมเนาะ
ยิ้มหวาน
พระโตยอดรวยนะครับผม
มันเก่งข่อย
พระทะลุพระทะลุ
ไปถ่ายรูป
ถ่ายถ่ายมาผู้ใหญ่ลง
ฮะ
โอ้คนที่มาถ่ายรูปคนนี้
ข่อยเห็นหน้าเห็นตาเลย ข่อยเห็นหน้าเห็นตาเลยดิ
คือเป็น ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ภูยอดรวย ลูกหลานมาขอผลบุญบารมี พญาใหญ่ นะครับนาคราชนะครับองค์ดำนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่ง วัดภู ขอให้ลูกหลานมีโชคมีชัย ครับที่สิ่งใดขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนา สิ่งใด
เธอไปอีกค่ะรถ
ลูกหลานมาขอผลบุญบารมีปู่ในมื้อนี้ ลูกหลานได้มีโชคมีชัย มาจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว
ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณเบญจมาศนะคะ สุขธรรมานะคะพร้อมครอบครัวนะคะ ก็ร่วมทำบุญนะคะ ถวายที่ดินให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะ
ภาพนิ่งมันจะอยู่นี่เนาะ
3 ตารางวา 300 บาทนะคะก็ได้รับโฉนดที่ดินบุญพร้อมวัตถุมงคลนะคะ
นี่ ภาพนิ่งมันจะอยู่นี่นี่เวลาถ่ายรูป
เป็นเหรียญ2หน้านะคะ
ถ่ายรูปได้อยู่นี่นำ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยหลวงพ่อโตยอด
ถ่ายภาพนิ่งนำก็ได้
เอา
รวยท่านพระอาจารย์และ
เอาออกก็มั้พอยัง
บ่ต้องเอาออกถ่ายได้เลย
ปู่ฤาษีตาไฟอุทัยทิพย์ปู่องค์ดำ
หนึ่งสองสาม
จงปกปักรักษาคุ้มครองคุณเบญจมาศนะคะสุขธรรมมาพร้อมครอบครัว่นะคะ
ได้บ่ นี
แล้วก็ตัวนี้ตัว
ให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจาก
เออนี่นี่
เออ
โรคภัยไข้เจ็บ
กดเลย ตามสบาย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเสนียดจันไรหายไปทันทีขอให้รวยทรัพย์รวยบารมี
หนึ่งสองสาม
รวยความดีมีแต่ความสุขความเจริญบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ ขอให้มีแต่คำว่ารวยๆตลอดไป ให้ได้เป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุสาธุค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ก็ร่วมทำบุญนะคะ ถวายที่ดินนะคะ ให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะ ตารางวาละ100 บาทนะคะ ก็จะได้รับโฉนดที่ดินบุญนะคะ ถ้า2 ตารางวานะคะ200 บาทได้รับโฉนดที่ดินบุญ พร้อมต่อเงินต่อทองนะคะ1ตัวนะคะ หรือว่า3 ตารางวานะคะ300 บาทได้รับวัตถุมงคล1เหรียญนะคะ พร้อมโฉนดที่ดินบุญนะคะ ถ้า5 ตารางวานะคะ500 บาทได้รับโฉนดที่ดินบุญพร้อมวัตถุมงคลนะคะ1เหรียญหรือว่าจะเป็นสแตมป์มหารวยนะคะ1แผ่นนะคะ มอบให้นะคะ ก็นำเข้าไปตั้งไว้ที่ร้านของตัวเองนะคะเพื่อ
ถ่ายทำ บ่เคยมา
เรียกทรัพย์นะคะ
มาบวงสรวง
อนุโมทนาสาธุบุญกับญาติโยมทุกท่านนะคะที่ร่วมทำบุญนะคะถวายที่ดินให้กับทางวัดภูยอดรวยนะคะ
พระ ค่อยสว่าง
กำลังเขียนชื่อนามสกุลของครอบครัวแล้วก็จำนวนเงินนะคะแล้วก็แม่ชีก็จะอวยพรให้นะคะ
ขอพรปู่ นะครับ โปรดไอ้ไข่เด้อมากันทุกคน เฮงๆรวยๆ
เติมน้ำมันตะเกียงไปเติมไหม เอาน้องเอาแต่ธูปน้องไม่ได้ดอกไม้มาเหรอ
เลย จุดแล้วยางเลย
ไม่ไหวไม่เขียนเลย
อ๋อไปละ
ขึ้นเทิงไปจับเออขึ้นเทิง
เอาไปจุดธูปเลขหวยกัน เอาเดินไปหาพระป่าหน่อยระวังชน
ที่เอามาหลายที
เราเอาปู่ออกมา
ฮะ น้ำไหลเลยจ้ะ เป็นจ้า คนหลาย
หอมระวังธูปนะมนต์ หอมระวังนะหอม มันจะโดนคนอื่น
จะโดนคนนั่นแหละก็จะถอยหน้าถอยหลัง
โทษนะคะ
น้องเสร็จหรือยัง
มันก็ไปทางนี้
โอ้ เดี๋ยวๆ ผมออกไปก่อนนะ ผมถ่ายดูซื่อ โอ้ย
ขอจากลูกวงกับคุณจิรารัตน์ สิงห์สุพรรณนะคะ พร้อมครอบครัวนะคะ ก็ร่วมทำบุญ
ถ่ายถ่ายโอ้ย
ถ่าย ถ่าย
ถ่ายได้หมดแล้ว
100 บาทนะคะ ก็ได้ที่บุญก็ขอเงินนะคะ หนึ่งนะคะ มอบให้นะคะ ก็ไปนำไป
ขอบคุณนะ